สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู อินเตอร์ National สี่สี่ศูนย์ ครับ อันนี้มี มีล้อหลบด้วยครับ เวลาไปที่แคบๆ จะมีประโยชน์มากเลยครับ เวลาไปทางแคบ ขนาดแคบครับ ถ้าไม่มีล้อหลบตรงนี้จะตกนะครับ จะตกทางตกถนน เพราะว่ากว้างมากครับ อินเตอร์กว้างมาก บล็อกก็ใหญ่ครับ ก้อนเนี่ยหนัก หนักมากเลยนะครับ นี่พามาดูครับ อันนี้ชุดมัดของอินเตอร์นะครับ ชุดมัดอินเตอร์ ขาเขี่ยเป็นขาเขี่ยเดียวนะครับ ขาเขี่ยเดียว นี่
ผมก็ได้แค่นี้แหละวันนี้
ไหนเนี่ยนะ
ได้แค่นี้แหละ
ถึงว่าได้หลายเลยนี่เพิ่งวันเดียวใช่ไหมนี่
นี่ครับ
ตัดแต่เมื่อวาน
นะ
อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ ครับ
ได้ร้อยกว่ามัดเลยนะ
อันนี้คู่กับยันม่าครับ ยันม่า สามห้าเจ็ด เอ ตัวใหม่ล่าสุดของยันม่าครับ ระบบอินเตอร์จะเป็นระบบเกลียวดันครับ เกลียวดันเข้า จะเป็นขาเขี่ยตัวเดียวครับ เป็นเกลียวดันนะครับ นี่ครับ เป็นเกลียวดันฟาง ไม่มีขาเขี่ยอีกตัวนะครับ เป็นระบบเกลียวดัน
นี่ไง
นี่เกลียวดัน
จับไว้ให้หนึ่งสองสี่
นี่ครับ จะเป็นสายพาน
อินเตอร์เนี่ยอินเตอร์แล้วก่อนเลยกินกันซื้อรุ่นนี้มารุ่นนักเดี๋ยวผมไม่เอากันยกไม่ไหวมันหนักยกไม่ไหว
นี่ครับ คู่กับ ยันม่าครับ
รุ่นนี้นะครับฟางน่ะหนัก
นี่ครับ
ไม่อาจยังไงชาวนา
ใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าคูโบต้าเยอะเลยครับ
ยกกันไม่ไหวก็เลยเปลี่ยน
ข้อดีของยันม่าก็จะเป็นเพลาตรงนะครับ
นี่ก็พอไหว
ผมทำนี่ครับ นี่คือข้อดีของยันม่าครับ เพลาตรง จะไม่หอนครับ
ทำงาน
เวลาใช้ไปนานๆ จะไม่หอนครับ ถ้าคูโบต้าเป็นเพลาทดนะครับ ตั้งแต่ L ลงมาครับ ของคูโบต้า ถ้าเป็น M ขึ้นไปครับ ถึงจะเป็นเพลาตรง นี่ครับ อันนี้เป็น อันนี้เพลาสองท่อนนะครับ เพลาปั่นสองท่อน เวลาเลี้ยวจะเลี้ยวได้เยอะครับ ถ้าเพลาสองท่อน ถ้าเพลาของซิโคเลียจะเป็นเพลาท่อนเดียว เพลาท่อนเดียวเวลาเลี้ยวองศาเลี้ยวเลี้ยวได้น้อยกว่าครับ อันนี้ เป็นเพลาสองท่อนจะเลี้ยวได้ เยอะ นี่ครับอินเตอร์สี่สี่ศูนย์ครับ ใครเล่นอยู่ก็
แกต้องลงอีกคันหนึ่งหรอ
อย่างว่าละครับ ชอบใครชอบมันนะครับ
แล้วมายกดีเนี่ย
อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ คู่กับ ยันม่าครับ ยันม่า อันนี้ถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านหลัง ถ้าของคูโบต้า ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ก็ยังไม่เคยได้ลองนะครับ ระบบเกียร์
กับเสนาได้เนี่ย
ระบบเกียร์ ระบบ
เนี่ยที่จบ
เพลา พี ที โอ ผมยังไม่ได้ลองเลยครับ ตัวนี้ แต่ก็พอรู้คร่าวๆครับ แต่ตัวใหญ่มากครับ ใหญ่กว่า แอล ห้าสิบ ที่ผมใช้เยอะเลยครับ นี่ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ ชอบใครชอบมันนะครับ จะบอกว่า ยี่ห้อนั้นดีกว่า ยี่ห้อนี้ดีกว่า ผมไม่การันตีครับ เพราะว่า ใครใช้อะไรก็น่าจะว่าอันนั้นดีครับ พูดถึงว่าเครื่องอัดดีทุกยี่ห้อครับ จะอยู่ที่ว่าการใช้แล้วก็การบำรุงรักษา ก็จะแตกต่างกัน คนใช้ก็จะแตกต่างกันครับ การ มีระเบียบวินัยในการใช้ การใช้อย่างถูกวิธีก็จะยืดอายุการใช้งานได้ดีกว่าครับ ถ้าใช้แบบผิดวิธี ก็จะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงครับ ก็สมควรแก่เวลาครับ ผม ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ